นี่นะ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  นี่นะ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  เออเออเออพี่จะอยู่พี่จะอยู่ เจอตัวมาแล้วนะคะ เจอตัวมาแล้วนะคะเจอตัวมาแล้วนะคะเจอตัวมาแล้วนะคะ นั่น มาเหรออ่ะเริ่มเริ่ม นี่นี่ล็อกล็อก เออเออเอออืมตอนแรกอะว่าจะอัพ W นำอัพ E น่าจะแลดูมีประโยชน์กว่า คือยังรู้สึก ไม่กล้าอัพ W อะปึงปึงปึง ปึงปึงปึง เออ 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 แค่นี้ก่อนนี้ก่อนอ่ะเริ่ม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  เออจบ <laughs> เบื่อละ มาเดินแอปแออะไรอยู่ไม่รู้ฝั่งโน้น นี่เอา เว้ยนิดเดียวตุลกะกดฮิลไปแล้ว อืม เออ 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 เออสตันเออ เออ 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 เอา ต้องได้นะ เอา อ๋อได้อยู่ได้โซลกะเล่นร่างนี้เพราะว่าโล่ดูเยอะดีนะคะ แบบหลอกตัวเองว่าโอ้ยโล่เยอะอะไรอย่างงี้เริ่ม เออ เออ โซลกะฮิล เออ โอเคชัดดาว เปิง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  เปิงเปิงเปิง เออเออได้แล้วได้แล้วหนึ่งเนี่ยแหละเนี่ยแหละถูกถูก โอเค รอใส่โล่นะ เออโล่โล่โล่ เออ เออถูกถูกโล่สิบห้าวิอ่ะแบบ ออกของแล้วอะนะสิบห้าวิ สิบสี่จุดสามแปดเนี่ยคือแบบโอ้ตายคือถ้าจะลดกว่านี้ต้องแบบออก item haste เท่านั้นอะซึ่งเราต้องทำแหละสลากามอยู่ข้างบนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เออ อ้าวแฟดวะ ไปไปตบตบตบเออ อุ้ย อุ้ยอีกไหนก่อน เฮ double kill เออ อ้าวได้ค่าเฉยถ้า E อัพนำแรงอยู่คือฉันน่ารู้สึกว่าตัวมันอ่ะก็ยังเล่นได้อยู่แหละ Seraphine เพราะว่ามันอรรถประโยชน์นั่นแหละ ซี ซี มี ulti อะไรก็ charm ได้ อุ้ย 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 โอ้ยโดนเผาตาย ชีได้สองคิวเหรอเออเออเอาไง ยังไง ตบไหม อีนี่เผาแรงมากเลยอ่ะ อ่ะลุมตบลุมตบ เออ ไงล่ะ โอ้ยทุบแรงเกิน patch ของพวก fighter แหละ patch เนี้ย เนาะเออเดี๋ยวเห็นแบบนี้ nerf ท่า E อีกเพราะว่าท่า E ตอนเนี้ย มันแบบเพิ่มระยะเวลา root ขาด้วยไง ละออดบอกเฮ้ยไม่ได้ทำอีกเดี๋ยวเจอนะเจอวีนนะ ไปเริ่มโอ้โห เออ เออ อ่ะทุบมาเลย เออ ฮิวไม่ค่อยขึ้นหรอก เออ โลน้อยมากโลตลกตลกมากกาเลนกาเลน เออ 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 น้อยๆเนาะ อ่ะ อันนี้ก็อัพเกือบเต็มแล้วนะ ไหนลองอีกสักรอบหนึ่ง อ่ะอ่ะ ฟิลฟิล ไหนจับตายถูกต้อง อีนั่นน่ะแรงฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน โอเค เออล็อกล็อก เออถูกถูก เนี่ยแหละเนี่ยแหละอันนี้ออกเฮสามชิ้นเลยนะ เออโลโลโล เฮ้ย โอ้โหมันเผาแรงอยู่นะ โอเค ล็อก ไป โลน้อยมากโลกรุบกริบมากอ่ะ โอ้อันติมาแล้วเนี่ยเอาไหม ส่วนเปล่า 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 เออ เอาแบบนี้ เออ ยังไงยังไงมันรออ้อมอยู่เลยอะ โอเค นี่แหละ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  ไปไป สิบสองวินะถ้าอัพ item haste สามชิ้นอะ หมดทีมจ้า มันมี way อยู่แล้วแหละ ถ้าหล่อน nerf ฉันก็จะหา way มาเล่น จบนะนางไลออด มันก็ heal ได้อยู่แหละแต่ฉันเชื่อว่าน่าจะน้อยกว่าโซลากะอยู่เดียนะ จะลองเทียบดูตาเนี่ยเนี่ยเห็นปะคือมันน้อยนะมันน้อยกว่าโซลากะแบบ เยอะเลยอะแบบมากกว่าแบบมากๆเลยเนี่ย ของเราแปดพันฝั่งโน้นหมื่นแปด แล้วคือ ไหนจะโล่เราอีกอะ โล่เยอะกว่าแค่นิดเดียวเองอะคืออะไรอะมันโดน nerf โล่ด้วยอะมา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  slow slow รอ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  เออความสวยจะแอบทำเป็นกลับ ตัวมันเห็นนะเอาไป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  นิดเดียว โอเคได้อยู่กลับละ เอา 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 เข้ามาทำไมอ่ะ อุ๊ยอันนี้ต้องหนีนะอันนี้ต้องหนีนะ จะช่วยได้แค่นี้นะ โอเค เต็มเลยค่ะ
Fighting until the day we don't need to.
อ่ะ อ่ะ รอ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  อีกนิดเดียว เออเออเฮ้ย เดี๋ยวหน้าค่ะ ไปไปไป เออต่อยต่อยเซริถูก อีเซริ หายไปเลยโดนต่อย slow slow นิดนึง อุ้ยที่ได้ไหม เฮียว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  ล็อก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  แพ้แค่ โลโลโลอุ้ย เออ slow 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 ค่อยๆโปค่อยๆต่อ Oh my god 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 อีดอกเกือบตาย
ไปตอแหลกันค่ะ
เฮ้ยอีเซริหาย อุ้ยไล่ยิงกูเวอร์อีดอก เดี๋ยวนะมึงเดี๋ยวก่อนนะมึงเซริอีห่านี่กูล็อกขามเลย แหมโอ้ยเลียวหน้ายังอยู่เลย เออเออลุมซับลุมซับ ไม่เป็นไร ยอมเป็นตัวตายตัวแทนก็ได้ เพราะว่าทีมเรามันฆ่าได้อยู่แล้วอะ ยิงยิงยิงเอายกยกยิงยิงเอา นะคะแบบนี้แหละ คือบูชายัน support หนึ่งตัวเพื่อที่ จะได้ชนะ fight นะคะเออแต่ภาพมาเซราต้องเล็ง ulti เล็ง skill เล็งนู่นเล็งนี่ แล้วมาบอก โล W Seraphine เล่นง่ายเกินไปคืออะไร skill อื่นแบบเล่นยากชิบหายนี่คือไม่ได้นับเลย นี่ ไอ้ skill มัน เออเออเออ นางลีโอน่า เฮ้ยมีคนแอบดันบ้านอะกว่าเสียงจะไปถึงเดินหลบหมดเฮ้ยนี่ คือมันมาไล่อะไรอยู่นั่นแหละ เออยอมเสียสละชีวิตก็ได้ อ้าวมันแฟดไปแล้วอะ มาทำไมก็ไม่รู้ มาช่วยการเล่นดีกว่า อ่ะเฮลเฮล ลาลาลา เปิงนี่ ส่งเสียงความสวย อ่ะเฮลเฮลเฮล คือ เห็นปะอย่างที่บอก ถ้าทีมดี เล่น item อะไรก็ชนะ Seraphine นะจริงๆ จะไปซีเรียสเลย skill มันแบลดีนะร่างเนี้ย มันทำให้นึกถึงแบบ นึกถึงอดีตที่เราเคยแบบ รีวิว skin ทุกสีของชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะไล่มัน เพื่อนๆไล่มัน อีดอกแม่งเยอะคาตาแม่งเข้ามาในบ้านเลย อ่ะโดนป้อมตีตายอ่ะถอยมาเรื่อยๆถอยมาเรื่อยๆถอยมาเรื่อยๆเออเนี่ยแหละ เออ โอ้ยมองไม่ค่อยเห็นอะ เออ แฟดแฟดแฟด ยื้อได้เท่านี้แหละ คือน้องจะตายน้องมังกรจะตาย เอ้า นั่นอีดอก ไปไปไป ไปไปไป ไปไป วลาดิเมียร์ กินเลือดเด็กโยเนะตอแหล ต้องโดนตบ อุ้ย อุ้ยขอโทษค่ะ อุ้ยอุ้ย มันอันติมาเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออหม่งมันเออ เออ เอาระเบิดระเบิดเลือดเออเออเอา ยิงยิงเอามุดมุด เน่เออเออโลมันเท่าไหร่สิบสามวิ ตลกตลกกูควรจะแบบรู้สึกยังไงกับการที่มัน nerf มาขนาดนี้เนี่ยแค่ คาตาแอบอยู่นะ แต่ว่าเราได้ไล่ได้เรื่อยๆนี่ไงคาตาไม่เป็นไรค่ะเสียสละ เสียสละ support สังเวยชีวิต support เพื่อให้ชนะ อีกแล้ว เออ อ่ะอ่ะ อีกขนามโดนแล้ว เน่ โยเนะ โยเนะ มันอาหนีแล้วโยเนะ ไป <laughs> เย่เย่ บาลอนล้อม วาลาดโดน มันแฟดแล้ว ขนามเด็กดอก อีคาตานี่เลงกูช่ำ เออ เดี๋ยวเหอะนะ ไปค่ะตัวเริ่มอ้วนแล้วฝั่งเรา ดันเลนล่างไปเลย เดี๋ยวก่อนนะมึงหลายรอบ บัฟบัฟบูทบูท ตีตีบูทบูท โอ้ยระวังนั่นอ่ะ อ่ะบูทบูทโล นะคะคุณน้อง โทษฐานที่คุณน้องปีนเกลียวใส่พี่ พี่ต้องยกพวกมาลุมตีน้องแบบนี้ดูผลฮิวดิ อีขนาดมันฮิวเยอะกว่าฉันอีกอะ ดูดิโล่ก็นี่โล่ก็น้อยกว่านิดนึง